แอบดูนก พี่เกอร์แอบดูนกเหรอ <laughs> แอบดูนกเหรอ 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 หึ หนูแอบดูนกเหรอ น่ารักจังเลย น่ารักจังเลย เห็นไหมนกนูนกนกบินไปแล้ว อืม ดูหางเขา ต้องเต็ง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 ที่ประจำน้องนะเนี่ย ที่ประจำน้อง จ้า เขาไม่อยากให้เล่นหาง อ่ะไม่เล่นก็ได้ <laughs> อ้าว เพิ่งนอนตื่นก็จะนอนอีกแล้วเหรอ อืม ไม่มีอะไรหรอก อะไร กินข้าวยังล่ะ กินยัง อะไร เขาจะเขาอยากเอาตัวมาถูที่โทรศัพท์ อะไร อาจารย์โอเค แม่ไปนะ